ครับ สวัสดีครับ วันนี้ นำท่านเข้ามาเยี่ยมชม หมูอินทรีย์นะครับ ในที่ของอำเภอแม่แตงนะครับ เลี้ยงหมูอินทรีย์ในระบบ ล้อมรั้วไฟฟ้านะครับ ในลักษณะของปล่อยลานนะครับ หลังจากที่มื้อเช้านะครับ ลูกหมูทุกตัว ได้กินอาหารเป็น หยวกหมักนะครับ ผสมกับ รำอ่อนปลายข้าวแล้วก็ข้าวโพดนะครับ เมื่อกินเสร็จแล้วนะครับ หมูนะครับ ก็จะออกมาเดินเล่นนะครับ หากิน เองตามธรรมชาตินะครับ หากินตามรากไม้ใบหญ้านะครับ ในพื้นที่2 ไร่นะครับ ที่ ได้ปล่อยไปนะครับ หมูทั้งหมดก็มีทั้งหมดอยู่ 8 ตัวนะครับ เลี้ยงแบบนี้นะครับ หมู จะมีความสุขกว่านะครับ จากปกติแล้ว นิสัยของหมูแล้วนะครับ เมื่อกินข้าวเช้าแล้ว ก็จะนอนนะครับ นอนก็ทำให้หมูอ้วนนะครับ ลักษณะของการสร้างกล้ามเนื้อก็จะเกิดขึ้นนะครับ หมูก็จะอ้วนเกินนะครับ แต่ถ้าทำในลักษณะที่ ปล่อยลานนะครับให้หมูได้วิ่ง ได้คุ้ยเคีย หากินเอง ตามธรรมชาตินะครับ ของหมูที่จะ ซ่อหากิน บุญดิน กินหากไม้ กินใบหญ้า เดินเล่นนะครับ ในช่วง สายๆนะครับ พอตกบ่ายนะครับ หมูก็จะลงไปเล่นน้ำ โดยลักษณะที่อาจจะปล่อยน้ำให้ขัง แล้วทีนี้หมูก็จะไปบุญ ทำเหมือนกับ ทำสระเองนะครับ หมูก็จะชอบ นิสัยของหมูคือชอบบุญดินอยู่ละ ก็จะเปิดบ่อให้กว้าง แล้วก็จะไปนอนในบ่อโคลนนะครับ ในบ่อดิน การหากินเองตามธรรมชาตินี้นะครับ ก็จะเป็นผลดี เพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ตามธรรมชาติเนี่ยจะอยู่ในพื้นดินอยู่ละ หมูก็จะได้บุญกินนะครับ กินจุลินทรีย์ในดิน กินหากไม้ที่มีประโยชน์ ของเขาจะรู้เองนะครับว่า ส่วนไหน เป็นยาเพื่อรักษาตัวเขานะครับ หรือว่า กินเพื่ออิ่มนะครับ เจอหากไม้แล้วนะครับ ฟันกรามของหมูจะแข็งแรงมากนะครับ สามารถเคี้ยวเม็ดมะขาม ได้แหลกละเอียดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วไฟฟ้านะครับ ซึ่งหมูจะรู้เองนะครับว่า ก็เคยโดนมาละครับ จะมาเข้าใกล้ พอเข้าใกล้เสร็จมันจะโดนช็อตนะครับโดยกระแสไฟที่บะแฮงนะครับ จะโดนสักครั้งหนึ่งนะครับ หมูก็จะ แหลบแล้วนะครับบ่กล้าเข้าใกล้ละ นะครับ